I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรมาร์กหน้าทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสด้วยวิตามินซีในผลไม้อย่างแก้วมังกรนะคะ ที่ช่วยป้องกันความหมองคล้ำทำให้ผิวหน้าดูขาวกระจ่างใสลดริ้วรอยและยังลดความหมองคล้ำให้กับผิวหน้าของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะมีแก้วมังกรนะคะ เราก็จะขูดเอาเนื้อใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาติใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แก้วมังกรนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซี บี สาม และก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใส และยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ โยเกิร์ตนะคะ ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรมาร์กหน้ากันเลยนะคะ แก้วมังกรนะคะ เราก็ขูด ใช้เนื้อประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ขูดแล้วก็ยีให้ละเอียดนะคะ ใช้ หนึ่ง ช้อนชาก็พอค่ะ โยเกิร์ตนะคะ เราก็ใช้ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เพียงแค่สองอย่างนี้นะคะ แก้วมังกรแล้วก็โยเกิร์ตผิวหน้าของเราก็จะขาวกระจ่างใสแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออกค่ะด้วยโฟมเจลหรือว่าสบู่ที่เรามีนะคะ ทำสูตรนี้มาร์กหน้าเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นใสขึ้นริ้วรอยตามวัยจะค่อยๆจางลงค่ะ ผิวหน้าจะเนียนนุ่มกระจ่างใสขึ้นได้เลยนะคะ สาวๆที่อยากมีสุขภาพผิวดีที่ขาวกระจ่างใสพร้อมทั้งยังช่วยลดริ้วรอยตามวัยให้ผิวหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องเปลืองเงินในการซื้อเครื่องสำอางแพงลองเลือกแก้วมังกรมาเป็นอีกตัวช่วยให้ผิวหน้าดูเด็กลงดีกว่านะคะ สูตรนี้ก็จะมีแก้วมังกรแล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ